สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Pond Review นะครับวันนี้ผมอยู่ที่งาน Paragon Watch Fair นะครับที่เพิ่งเริ่มจัดไปเนี่ยเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าบูธของทาง Longines นะครับโดยที่ที่ผ่านมานะครับผมก็เคยรีวิวแบรนด์ Longines ไปแล้วหลายรอบนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูกันนะว่ามันจะมีนาฬิการุ่นไหนน่าสนใจอีกบ้างนะครับยังไงเนี่ยตามมาดูกันเลยดีกว่านะครับในบูธ Longines วันนี้นะครับจริงๆเนี่ยมีนาฬิกาหลายรุ่นมากๆเลยนะฮะซึ่งมีแบบหลายเรือนมากที่ผมสนใจนะครับแต่ว่าเรือนแรกเลยที่เพื่อนๆเดินเข้ามานะฮะจะเจอตู้นี้ก่อนเลยนะครับเป็นรุ่น Longines Legend Diver นะฮะที่เป็นรุ่นที่ผมว่าเพิ่งออกมานะในสีสันพิเศษนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเรามาเจาะดูทีละเรือนไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับยังไงเดี๋ยวขอแนะนำพี่ประจำบูธนิดนึงนะครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
พี่ชื่ออะไรครับรบกวนแนะนำตัว
พิทักษ์ครับผม
พี่ทักษ์นะครับคุณพี่ทักษ์นะครับก็เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตดูเรือนนี้ก่อนเลยนะครับ
ครับผม ยินดีครับ
เป็น Longines Legend Diver นะฮะเดิมทีเนี่ยตัว Legend Diver นะฮะมันจะมีแต่แบบรุ่นสีดำๆแล้วก็หน้าตาเนี่ยสีมันจะคุมโทนมากนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขามีการออกสีใหม่มานะฮะเป็นสีแบบ มีสีแดงด้วยนะครับแล้วก็อีกเรือนเป็นสีน้ำเงินนะครับซึ่งหน้าปัดเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะฮะมันก็จะมีความแบบเล่นสีสันได้ค่อนข้างจะดีนะฮะแล้วก็ตัว Legend Diver เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับตรงที่ตัวเม็ดมะยมของเขาเนี่ยมันจะมีสองเม็ด ซึ่งหลายๆคนจะสงสัยนะฮะว่าเม็ดมะยมเนี่ยมีไว้ทำไมนะครับเม็ดด้านบนเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเอาไว้แบบต้องคลายออกมาก่อนนะครับแล้วมันสามารถหมุนขอบ bezel ด้านในได้แบบนี้ ซึ่งเพื่อนๆลองนึกภาพสมัยก่อนนะฮะนาฬิกาดำน้ำเนี่ยเวลาเขาจะหมุนจับเวลาใช่ไหมฮะเขาต้องแบบจับตรงขอบด้านนอกแล้วก็หมุนใช่ไหมครับแต่บางครั้งเนี่ยเวลามีอะไรมากระแทกนะฮะกระแทกนั่นกระแทกนี่ไปปั๊บเนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนหรือว่ามีการหมุนเองโดยที่เราไม่ตั้งใจได้นะฮะแต่อันเนี้ยเขาก็มีการดีไซน์มานะทำให้แบบหมุนได้สองทิศทางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พอล็อกตำแหน่งเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราก็ screw down ลงไปแบบนี้ มันก็จะยึดอยู่กับที่ได้แบบนี้นะครับอันนี้คือเพิ่งออกมาใหม่เลยใช่ไหมฮะออกมานานหรือยังครับ
อ่าถ้าสองสีใหม่นี้ออกมาในปีนี้เลยครับ
ออกมาในปีนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้ก็คือเห็นว่าจะมีแต่สีดำล้วนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสีดำที่มีเป็นสายสายหนังแล้วก็สายเหล็กครับผม
ครับผมอันนี้ผมขอดูนิดนิดนึงได้ไหมฮะพอพอดีว่า ปกติแล้วเนี่ยจะคุ้นเคยกับ Legend Diver ไซส์ใหญ่ๆแต่เห็นว่ามันมีไซส์เล็กด้วยสีสันนี่ดูน่ารักมากเลยขอดูสีขาวด้วยได้ไหมฮะสีขาว
ครับ ครับผม ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
อ่า ส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะฮะเป็น Legend Diver ที่ไซส์เนี่ยก็ถือว่าเล็กลงประมาณนึงนะฮะซึ่งคนที่ข้อมือเล็กๆอ่ะแบบผมอ่ะนะครับผมเห็นนาฬิกาเรือนเล็กๆทีไรเนี่ยชื่นชอบตลอดเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าไซส์น่ารักมากนะแล้วก็
ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ของผู้หญิง
อันนี้ผมว่า อันนี้เป็นดีไซน์ของผู้หญิงเหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ผมว่าใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเรือนสีขาวแล้วก็หน้าปัดเนี่ยมันจะมีความแบบเป็น Mother of Pearl ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นแนวไข่มุก
ครับผม เป็นแนวตกมุกครับผม
เปลือกไข่มุกอะไรแบบนี้นะครับก็จะดูแบบมีสีสันที่แตกต่างกันไปกับตัวที่เป็นของผู้ชายนะครับ โอเคนะ ลองดูเลย จริงๆต้องบอกเลยนะว่าสำหรับเพื่อนๆที่ดู Channel Pond Review มานะครับ นาฬิกาแนวๆแบบนี้ผมจะถูกใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชื่นชอบอยากได้อยู่แล้วนะครับ ยังไงอนาคตไม่แน่ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นเรือนแบบนี้ในรีวิวของทาง Channel เราก็ได้นะครับ ซึ่งก็ลองดูนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตทาบข้อมือนิดนึงนะฮะไซส์เล็ก
ได้ครับ ยินดีครับ
เดี๋ยวทาบขอขออนุญาตลองทาบดูก่อน เพราะว่าปกติเนี่ยไม่แน่ใจว่าต้องใส่ไซส์อะไรนะฮะ ถ้าไซส์เล็กเนี่ยอยู่บนข้อมือผมก็จะประมาณนี้ ก็โอเคนะ ดูแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนอาจจะชอบนาฬิกาเล็กๆอยู่บนข้อมือนะครับ แต่อย่างผมเองเนี่ยจริงๆผมได้หมดนะ แต่โดยส่วนมากถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยอาจจะเลือกไซส์ใหญ่ๆ oversize มากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวขอลองไซส์สีน้ำเงินนิดนึงนะครับ ลองทาบข้อมือดูหน่อย
ขออนุญาตครับ
อ่า ออกมาประมาณนี้เลยเข้ากับเสื้อเลยนะครับ ผมว่าดูดีมากนะเรือนนี้นะฮะ ก็สำหรับ Legend Diver เนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ปีนี้Longines น่ากำลังจะแบบทำตลาดเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะเห็นแบบโปรโมทกันหนักหน่วงมาก
อ่า เกี่ยวใช่ครับเกี่ยวกับนาฬิกา Sport ก็จะมากขึ้นด้วยครับผม
ครับ เพราะว่าตัว Legend Diver เนี่ยเท่าที่ผมดูมันก็ค่อนข้างจะแบบมีความ unique นะ ดูไม่ค่อยเหมือนใคร แล้วก็สไตล์เนี่ยมันจะแบบกึ่งกึ่งวินเทจด้วยนะครับ
ในตัวใหม่ของปีนี้ก็จะมีการพัฒนาตัวตัวเครื่องด้านในให้ดีกว่าเดิมนิดนึงก็คือเพิ่มตัวอ่าซิลิเซียมใช้ในการผลิตซิลิคอน
อ่า อ่า อ๋อ ก็เป็นซิลิเซียมแล้ว
balance spring ใช่ครับ
อืม
ใช้
ซึ่งพอเป็นซิลิเซียมเนี่ยมันก็จะทนต่อแรงสนามแม่เหล็กอะไรพวกนี้ได้มากขึ้น
ก็ ใส่แม่เหล็ก ครับผม แล้วมาพร้อมกับการรับประกันเพิ่มขึ้นจากปกติสองปีตอนนี้จะเป็นห้าปี
ครับ ประกันห้าปีแล้วก็คือแบบประกันยาวเลยนะฮะห้าปีนี้
ใช่ครับ ครับ
สุดยอดเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะมีรูปแบบนักดำน้ำแบบนี้ด้วยนะครับ เป็น diver ที่แท้ true นะฮะ เรือนนี้ถือว่าสุดยอดมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเรือนต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวยังไงผมขอฝากนาฬิกาของผมไว้ก่อนเลย เพราะว่ายังไงน่าจะได้ลองหลายเรือนแน่ๆนะฮะเดี๋ยวขอฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ยินดีครับ
เพื่อนๆช่วยกันดูด้วยนะ <laughs> อ่ามีอีกเรือนนึงนะครับ อันนี้อยากให้ดูมากๆเลย เพราะว่ามีคนถามกันมาเยอะมากเลยว่า Longines Spirit เนี่ยหน้าสีขาวเนี่ยต่างกับหน้าอื่นยังไงนะฮะ มีคนคอมเมนต์มาในเพจผมแบบหลายคนเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูกันเลยดีกว่าไหนๆก็มาที่บูธ Longines แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชมหน้าสีขาวนิดนึงนะฮะ คือต้องบอกว่าที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็คือจะเป็นตัวหน้าน้ำเงินนะฮะ ตัวนั้นเนี่ยหน้าปัดจะเป็นแนว sunburst นะครับ แต่ว่าตัวหน้าสีขาวเนี่ย texture มันจะแบบต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวหน้าปัดของเรือนนี้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะ มันก็แตกต่างกับตัวสีน้ำเงินพอสมควรเลยนะฮะ คือถ้าเกิดเรามองไปด้านในเนี่ย texture มันจะออกแนวแบบขรุขระขรุขระหน่อยนะครับ แล้วก็จะดูแบบมีแบบตะปุ่มตะป่ำนิดนึงอ่ะ คือคนที่ไม่ชอบนาฬิกาที่แบบออกแนวแนวแบบมีความเล่นแสงมีสีสันจัดจ้านเกินไปนะฮะ ผมว่า texture ของเรือนหน้าขาวเนี่ยผมว่ากำลังดีเลย แล้วก็มันจะแบบไม่ได้ดูฉูดฉาดมากนะ แต่ถ้าเกิดแบบจะเอาแนวเดรสนะครับเอาแนวแบบแต่งตัวนิดนึงนะฮะ สีสันจัดๆหน่อยเนี่ย ไปทางพวกหน้าน้ำเงินหรือว่าหน้าเขียวจะดีกว่า อ๋อลืมไปเลยนะฮะ ขอหน้าเขียวมาดูด้วย
ครับผม
หน้าเขียวนี่เพิ่งออกมาเลยนะครับ เป็นเรือนใหม่ของปีนี้เลย เรียกว่าคือปีคือปีนี้ใครที่แบบไม่ทำนาฬิกาหน้าเขียวนะก็อาจจะตกเทรนด์นิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ย Longines Spirit ตัวนี้นะครับก็เลยมีตัวหน้าเขียวมาด้วยนะฮะซึ่งตัวหน้าเขียวเขาเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นตัวจริงเป็นครั้งแรกเลยนะก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าค่อนข้างจะแบบมีความเขียวๆตุ่นๆหน่อยนะแล้วก็ดูแบบ ไม่ได้เขียวจัดมากอ่ะคือถ้าเกิดมองไกลๆเนี่ยผมดูไม่ค่อยออกว่ามันเป็นเขียวที่มันมีสีแบบชัดๆนะฮะจะออกแนวแบบเขียวใบตองแบบเข้มๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเฉดที่โอเคนะคือผมว่ามันดูเข้ากับสายหนังดีนะฮะเขียวประมาณแบบนี้ก็เป็นเฉดที่ลองดูนะฮะใครที่กำลังมองหานาฬิกาหน้าเขียวตัวสปิริตก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมพามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าเพราะว่าตัวนี้เพื่อนๆหลายคนเคยเห็นรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งเรือนที่ผมชอบมากๆเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือตระกูล Hydro Conquest นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขออนุญาตนะฮะเอาตัวหน้าเทามาดูนิดนึงหน้าเทาสายยางนะครับ ที่ที่จิ้มตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสีที่แบบผมชอบเป็นการส่วนตัวละนะครับคือเรือนแรกที่ซื้อเนี่ยซื้อหน้าดำไปก่อนนะฮะแต่จริงๆอ่ะรู้ไหมครับว่าสีที่อยากได้นะจริงๆคือหน้าเทาตัวนี้นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูนะฮะคือแบบโอ้โหมันหน้าเทาอ่ะมันแบบดูมันดูแบบมันไม่เข้มเท่าสีดำนะแต่ว่าสีสันอ่ะมันดูพูดดีมันดูมีความแบบประกายประกายกำลังพอเหมาะนะฮะคือสีดำเนี่ยเอาง่ายๆถ้าเกิดใครที่อยากได้นาฬิกาแบบคุมโทนนะฮะใส่ไปได้ทุกงานนะครับไม่ว่าจะงานทางการงานอะไรแบบเนี้ยสีดำน่าจะโอเคแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้แบบรู้สึกว่ามีลูกเล่นขึ้นมานิดนึงสีดำมันจืดไปหรือว่ามันรู้สึกแบบอาจจะทะมึนทะมึนไปหน่อยนะฮะตัวหน้าเทาเนี่ยผมว่าดูดีมากนะครับเพราะว่าหน้าปัดเขาเนี่ย sunburst แบบมีความเล่นแสงรุนแรงมากเลยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูที่หน้าปัดนะครับหมุนไปหมุนมานะฮะมาเป็นริ้วๆเลยนะครับอันนี้ดูดีมากจริงๆ แล้วก็สายยางของ Longines เนี่ยอันนี้อยากให้ดูอย่างหนึ่งด้วยนะฮะคือสายยาง Longines มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าเกิดข้างๆเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะฮะ มันจะ slope ลงมาแบบโค้งเข้ากับข้อมือได้ดีมากเลยทำให้คนที่ข้อมือเล็กๆแบบผมนะฮะปกติเนี่ยผมจะมีปัญหากับสายยางมากๆเลยนะเวลาใส่นาฬิกาสายยางเนี่ยจะแบบล้นๆข้อมือหน่อยแต่ของ Longines เนี่ยถ้าเกิดลองทาบดูนะครับมันจะแบบรัดแบบโอเคอะถ้าเกิดดูข้างๆนะฮะ มันจะแบบมีความกระชับข้อมือดีมากนะครับแล้วก็ทำให้คนข้อมือเล็กๆนะอย่างเช่นสาวๆอะไรอย่างเงี้ยจะเอาสายยางไปใส่เนี่ยผมว่าก็ยังได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับแล้วก็ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวมากๆเลยสำหรับ Hydro Conquest นะครับอ่ะยังไงฝากเก็บด้วยนะครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปตู้ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับซึ่งตู้นี้เนี่ยเอาจริงๆนะฮะยังไม่เคยซื้อสักเรือนเลยแต่ว่าเล็งมานานแล้วเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตระกูล Master Collection นั่นเองนะครับซึ่ง Master Collection เนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นแบบแนวเดรสแนวทางการที่สุดของ Longines แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
มีเรือนไหนแบบเด่นๆบ้างไหมฮะคือถ้าเกิดผมอะอยากจะได้เดรสของ Longines สักเรือนเนี่ย
อืม
แนะนำเป็นตัวไหนดีครับ
ถ้าในปีนี้ขอแนะนำเป็นตัว Moon Phase เลยครับ
เป็นตัว Moon Phase ด้วยครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตชมนิดนึงนะฮะ
ขออนุญาตครับ
โอเคก็ มันก็จะมีด้านล่างเนี่ยเป็นตัว Moon Phase ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนก็บางทีก็งงนะว่าตัว Moon Phase มันคืออะไร คือเอาจริงๆผมก็ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะเอาจริงผมก็มีนาฬิกาที่เป็น
ครับผม
Moon Phase หลายเรือนนะฮะ แต่ว่าพอมันเห็นว่ามันมี Moon Phase เนี่ยความรู้สึกแรกเลยนะที่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะฮะ นาฬิกาไหนที่มันมี Moon Phase เนี่ยเรารู้สึกว่ามันแพงขึ้นประมาณ สอง เท่าแล้วนะครับ แบบไม่ต้องทำอะไรเลย แค่มีตัวพระจันทร์ตัวพระอาทิตย์เนี่ยดูแพงแล้วอะนะฮะ ซึ่งตระกูลคอลเลกชันนี้ของ Longines ก็เป็นซีรีส์ที่แบบมีความเดรสอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการใส่องค์ประกอบพวก Moon Phase เข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้นาฬิกาดูมีราคามากขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ซีรีส์เนี่ยจริงๆมันก็มีตัวอื่นด้วยอย่างเช่น ตัวนี้ผมขอดูตัวนี้ด้วยได้ไหมฮะ
ได้
คือตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาแนวแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะครับ แต่มีความเดรสนะฮะ อย่างเช่นใส่สูทอย่างเงี้ยใส่ไปงานทางการนะครับ สูทน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย จะเข้ากับนาฬิกาหน้าขาวสายหนังน้ำตาลได้ดีมากๆนะฮะ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะ เนี่ยถ้าเกิดสูทน้ำเงินนะครับ ใส่กับนาฬิกาหน้าขาวสายน้ำตาลนะฮะ จะดูแบบโอ้โหไปด้วยกันได้ดีมากนะครับ คู่สีจะตัดกันดีสุดๆเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าหน้าแบบเนี้ยมันเรียบเกินไปนะฮะ มันแบบไม่ค่อยมี detail เลยนะฮะ ตัวเลขมันดูคลาสสิกมาก อ่ะ ผมว่าต้องมาทรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะแบบโอ้โหหน้าแบบอลังการมากเลยอ่ะ อันนี้แต่ละวงนี่ทำอะไรบ้างเหรอฮะ
ก็จะมีเป็นทั้ง chronograph จับเวลาครับ
อ๋อ chronograph ได้ด้วย อ๋อใช่มีปุ่มโอเค
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็จะมีบอกวันที่อ่าบอกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
วงรอบนอกก็เป็นบอกวันที่
ครับผม
ครับผมก็จะมีสเกลบอกวัน
บอกวันบอกเดือน
และเดือนครับผม
อืม ก็คือเรียกว่าครบหมดทุกอย่างเลยแต่แต่เรือนนี้ยังไม่ได้เป็น
ครับ
annual calendar
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ ก็คือเป็นเครื่อง automatic ที่บอกครบทุกอย่าง แล้วก็มี moon phase อยู่ด้านล่างด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห อันนี้แบบดูดีมากนะฮะ ไซส์ก็
อันนี้จะใช้เท่ากันครับสี่สิบมิลครับผม
ไซส์เท่ากันเลยต่างกันแค่แบบอ่ามี chronograph มากขึ้น
ครับ
เพิ่มเข้ามาอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสีที่ผมว่าถ้าเกิดจะใส่ไปงานหรูๆนะฮะ อย่างเช่นอย่างเงี้ย เสื้อแบบผมนี่เลยนะ สูทแบบสีน้ำเงินน้ำเงินเชิ้ตสีขาวๆแบบนี้นะฮะ พอทาบขึ้นข้อนะครับ โอ้โห ดูแบบภูมิฐานมากนะครับ อันนี้ก็ดูดีมากเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตระกูล Master Collection เนี่ยก็จะมีอีกหลายเรือนมากๆเลยนะ ที่แบบมันมีความคลาสสิกแล้วก็มีความเดรสนะครับ ซึ่งอันเนี้ยใครที่ชอบแนวแบบทางการมากๆเนี่ยก็ลองมาดูตู้นี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปที่ผมว่า อันเนี้ยสาวๆน่าจะชอบกันบ้างนะครับ ก็เป็นหัวมุมตรงนี้เลยนะฮะ ตรงเนี้ยมันชื่อคอลเลกชันว่า Dolce Vita นะครับ ซึ่ง Dolce Vita เนี่ยเป็นภาษาอิตาลีนะคำว่า Dolce เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินในชื่อยี่ห้อเสื้อผ้าบางแบรนด์นะฮะ ซึ่งคำว่า Dolce เนี่ยมันแปลว่า sweet หรือแปลว่าหวานนะฮะ ส่วน Vita เนี่ยก็ life มาประกอบกันเนี่ยกลายเป็น Dolce Vita ก็คือ sweet life ชีวิตที่หอมหวานอะไรแบบนี้นะครับ ตามสไตล์คนอิตาลีเลย ก็จะเป็นนาฬิกาที่หน้าตาเนี่ยดูมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมขออนุญาตเอาเรือนนี้มาดูด้วยนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีนาฬิกาผู้หญิงเลยนะฮะ เอาของผู้หญิงมาให้ดูซะหน่อยนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เลยนะ เห็นว่ารุ่นนี้เนี่ย อ๋อ นี่ไง ก็คือเห็นว่ามันเป็นรุ่นที่มันสามารถเปลี่ยนสายได้เองด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีสลักนะครับ อย่างที่ช่องเราชอบเรียกเนี่ย เราจะชอบเรียกว่า quick release นะฮะ ก็คือสามารถเกี่ยวตรงเนี้ยแล้วก็เปลี่ยนสายได้เองเลยนะครับ ขนาดสายก็ สิบเจ็ด มิล เอ๊ะแล้วสายปกติเนี่ยทางที่นี่ก็ทาง Longines ก็จะมีสายขายด้วยไหมฮะ
อ่าถ้าในในหน้าร้านเราจะไม่มีครับแต่ว่าจะสามารถสั่งได้ที่ศูนย์ไทยเราเลย
แต่สั่งได้ อ๋อสมมุติว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดง สีส้ม สีอะไรอย่างนี้
อ่าในในปีนี้ยังจะมีเป็นสาย steel และก็สายสีขาวครับ
อ๋อเปลี่ยนเป็นสาย steel ได้ด้วยเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อ โอเค แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นสายหนังจระเข้สีขาวได้ อ๋อก็คือเรือนเรือนในตู้นั้น
ครับผม ครับผม
อ่า มาสลับกันได้ ก็คืออันเนี้ยกับเรือนตัวนั้นเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันแต่แค่คนละสาย
ใช่ครับ
โอเคเลยนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆลองดูนะฮะ คือสำหรับสาวๆนะที่กำลังมองหานาฬิกาทรงเหลี่ยมๆใส่นะครับ คือ Longines รุ่นที่เป็น Dolce Vita เนี่ย ก็จะมีเอกลักษณ์มากเรื่องของทรงเคสนะฮะที่มันแบบมีความสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เรือนนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่รอบๆเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยเพชรด้วยนะฮะทำให้แบบมันดูมีความหรูหรามากขึ้นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พูดถึงนิดหน่อยเนี่ยก็คือคือหน้าปัดด้านในเนี่ยมันจะเห็นว่าเป็นตัวเลขโรมันนะครับ ซึ่งแบบนี้บางคนจะชอบมากนะ เพราะว่ามันจะเป็นการเอาตัวเลขโรมันอะมายืดไปตามขอบนะฮะ แล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นแฉกๆออกมานะ แล้วก็ตัวเข็มเนี่ยก็จะแบบเล็กๆนะครับ และด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่ามันมีเข็มวินาทีอยู่ด้วย ซึ่งเรือนนี้จริงๆเป็นควอตซ์นะครับ แต่หลายๆคนเนี่ยจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาควอตซ์ใช่ไหมฮะ เพราะว่าเข็มวิเนี่ยมันไม่ได้เด่นมากนะ แล้วก็เวลาเห็นนะฮะ เข็มวิมันก็จะแบบกระดิกแบบเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ อันเนี้ยสาวๆผมว่าน่าจะชอบเลยนะฮะ แล้วก็ตัวสายหนังจระเข้เนี่ยถือว่าทำมาแบบเงาๆนะครับ เข้ากับตัวเรือนดีมาก บางด้วยนะ เนี่ยถ้าเกิดลองดูด้านข้างนะครับ ทรงเคสมันจะมาแบบข้างล่างเนี่ยมันจะแบบเรียบๆหน่อย แล้วก็มีความ curve นะฮะ slope มาแบบเนี้ย ผมว่าเวลาขึ้นข้อสาวๆเนี่ยดีมากเลย เดี๋ยวสาธิตให้ดูเพราะว่าข้อมือผมเล็กนะครับ สามารถใส่แบบให้ดูได้ว่าถ้าเกิดเป็นสาวๆจะเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้เลย อ่า ผมว่าดูน่ารักใช้ได้นะฮะสำหรับสาวๆที่จะมาดู Longines Dolce Vita นะครับ ลองมาดูได้นะฮะที่บูธนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูของผู้ชายกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมแอบคุยๆมาแล้วว่าเขามีรุ่นของผู้ชายเหมือนกันด้วยนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็นเครื่อง automatic ด้วย เดี๋ยวตามไปดูฝั่งนู้นกันเลยนะฮะ เอาละฮะ เรามาถึงฝั่งที่ไปเป็น Dolce Vita ของผู้ชายบ้างนะครับ ก็จะมีประจำการอยู่ตรงตู้นี้นะฮะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมเรียกพี่ๆเขามาเปิดให้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวยังไงขอรบกวนดูตัวสายหนังนิดนึงครับผม ก็ตัว Dolce Vita เนี่ยก็มีของผู้ชายด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่ามีแค่ของผู้หญิงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไซส์เนี่ยจะใหญ่ขึ้นมาแบบประมาณนึงนะฮะ ก็เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็จะดูใหญ่ขึ้นแบบอืมเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทรงเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะ ข้างล่างเนี่ยจะตัดมาแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะโค้งแบบนี้เลย ซึ่งทรงแบบนี้เวลาขึ้นข้อนะฮะ มันจะมีความโค้งเข้ากับข้อมือได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะฮะ ออกมาประมาณนี้เลย อ่า อย่างเงี้ยจะเห็นเลยนะฮะว่าโค้งรับเข้ากับข้อมือเราได้ดีมากเลยนะฮะ ข้อมือผมเนี่ยจริงๆเล็กมากนะ ห้าจุดห้า นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังใส่ได้นะ จริงๆก็ไม่คิดว่าจะใส่นาฬิกาทรงยาวๆแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าออกมาแล้วดูดีเกินคาดนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยด้วยความที่เป็นนาฬิกา automatic ด้วยนะฮะ เราก็จะเห็นเข็มวินาทีเนี่ยกระดิกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็จะดูแบบแตกต่างกับของผู้หญิงนิดนึงละ เพราะว่าของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นด้านล่างเล็กๆใช่ไหมฮะ ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็กวาดเข็มแบบ smooth มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็สายหนังนี้ผมจับแล้วแบบผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ค่อนข้างคุณภาพดีเลย อันนี้คือเป็นสายหนังจระเข้เลยใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสายหนังจระเข้แท้ๆเลยไม่ได้แบบเป็นหนังวัวปั๊มลายมานะฮะ คุณภาพดีมากนะครับ ตัวนี้ก็ลองมาดูได้ขนาดสายเนี่ยสิบเก้า มิลนะครับ จริงๆ Longines มีหลายเรือนมากเลยนะ ที่ขนาด lug size เนี่ยใช้ สิบเก้า มิลนะครับ ซึ่งใครที่มี Longines หลายเรือนเนี่ยผมว่าก็สลับสายกันได้ไม่ยากนะ ก็ออกมาแบบดูดีมากเลย อ่ะยังไงฝากเก็บได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ จริงๆมีรุ่นนี้ด้วยนะฮะ เป็นรุ่นที่แบบหน้าตากลมๆหน่อย จริงๆก็ถือว่าสวยเหมือนกันอันนี้นะครับ แต่ว่า สาวๆเนี่ยลองมาเดินดูได้นะครับ จริงๆมีหลายเรือนมากๆเลยที่เหมาะกับผู้หญิงนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นรุ่นที่แบบสาย steel นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า ตัวตัวนี้ที่บอกว่าสายเนี่ยมันยังแบบไม่ได้เป็น quick release ใช่ไหมฮะ ก็ยังเป็นรุ่นที่แบบสายเนี่ยต้องแบบใช้เครื่องมือเนี่ยจิ้มเปลี่ยนเอาหน่อยนะฮะ แล้วก็รอบๆเนี่ยไม่มีเพชรด้วย ก็ลองดูนะครับ มีหลายแบบเหมือนกันนะฮะสำหรับ Dolce Vita ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็รุ่นใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจากสายแค่นั้นเองนะครับ ก็พอเปลี่ยนเป็นสายขาวเนี่ย feeling แบบค่อนข้างจะต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้จะออกแนวคุณหนูคุณหนูเลยนะฮะ แต่ว่าตัวน้ำเงินเนี่ยก็จะมาแนวแบบเดรสเดรสหน่อยดูแบบคุมโทนหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับสำหรับสาวๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปบูธต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็ใกล้จะครบละ เดี๋ยวแวะตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตระกูล Silver Arrow นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้นะ ผมว่าหลายๆคนที่ติดตามเว็บต่างประเทศนะครับ เห็นกระแสเรือนนี้มาแรงมากเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นเรือนที่แบบหน้าตาดีมากเลยอ่ะ อันนี้ผมเอาออกมาดูได้ไหมฮะ ขอออกมาดูนิดนึงนะฮะ คือเขาบอกว่ารุ่นนี้นะครับที่ต่างประเทศนะฮะ เว็บนาฬิกาต่างประเทศหลายสำนักนะฮะรีวิวกันแล้วก็ให้ feedback ที่ดีมากๆเลยนะครับ ผมก็ไปแอบอ่านประวัติมาคร่าวๆนะเขาบอกว่าจริงๆในยุคก่อนของ Longines นะครับเขาอะมีการแบบกำลังจะทำนาฬิกาที่มีความแบบเป็นอวตารอ่ะ คือความหมายของอวตารคือมีความแบบล้ำสมัย แล้วก็ถ้าในยุคนั้นเนี่ยหน้าตาแบบนี้ถือว่าล้ำมากแล้วนะฮะ แล้วก็จะตั้งชื่อนาฬิกาเรือนนี้ว่าอะไรดี เขาก็แบบเหมือนไปค้นคว้าข้อมูลนะฮะ ไปไปหามาเป็นหลายร้อยชื่อเลย แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาได้ชื่อว่า Silver Arrow ซึ่งเป็นชื่อของรถแข่งนะฮะในยุคก่อน ซึ่งอันนี้เป็น story ที่ไปอ่านมาอีกทีนึงนะครับ ซึ่งก็เออโอเค ดูมีความน่าสนใจมากนะฮะ แต่นอกเหนือจาก story แล้วเนี่ย สมมุติว่ามันไม่มี story อะไรเลยนะ ผมว่ามันก็เป็นนาฬิกาที่ดูแบบโอเคมากนะครับ คือมันมีเอกลักษณ์มากไอ้ตรง marker ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าตัวหลัก marker เขาอะครับ มันจะมีดีไซน์แบบเหลี่ยมๆ แล้วก็ขัดเงาลบเหลี่ยมมุมมาค่อนข้างจะแปลกตามากนะฮะ แล้วก็แบบพวกเข็มพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็สมชื่อ Silver Arrow จริงๆอะนะครับ ดูมีความแหลมนะฮะ มีความเรียว แทงแบบเป็นเข็มสีเงินอะไรแบบนี้นะครับถือว่าโอเคมากแล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยค่อนข้างจะ slim เลยนะสายหนังก็โอเคนะฮะ lug size ก็สิบเก้ามิลอีกแล้วนะครับของ Longines ก็จะไซส์นี้กันเยอะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีรูปแบบยานอวกาศอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะก็ถือว่าเท่ดีมากเลยนะเดี๋ยวขอลองทาบขึ้นข้อมือสักนิดนึงนะฮะ ออกมาก็ประมาณนี้โอ้โหนะครับ ดูแบบเดรสจัดมากๆนะฮะหน้าครีมครีมนะไม่ได้สะท้อนแสงอะไรมากแต่ว่าเข็บเนี่ยขัดมาเงาแวบเลยนะฮะแล้วก็โลโก้ Longines แบบนี้ผมชอบนะโลโก้แบบน้อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวปีกนกเนี่ยเล็กๆลงหน่อยอะไรแบบนี้ดูแบบสวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่เชื่อเลยว่าจะต้องมีคนมาตามหากันแล้วก็น่าจะเป็นกระแสในบ้านเราได้เหมือนกันนะครับไม่แบบไม่แพ้ต่างประเทศเลยนะฮะอ่ายังไงฝากเก็บนิดนึงนะครับระหว่างที่พี่เขากำลังเก็บนะฮะเดี๋ยวพามาดูตู้ต่อไปนะครับจริงๆมีเรือนหนึ่งที่ผมอยากเห็นมานานแล้วแล้วก็เอ่อเป็นเรือนที่แปลกมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูเรือนนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ครับผม
คือมันเป็นเรือนที่ ปกตินาฬิกาหน้าปัดมันจะต้องแบบตรงๆอ่านง่ายๆใช่ไหมฮะต้องแบบตรงเป๊ะนะครับยิ่งตรงยิ่งดีแต่เรือนนี้ กลายเป็นว่ามันเป็นนาฬิกาที่แบบมันมีความเอียงแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะคือผมเห็นมาหลายทีแล้วแต่แบบไม่เคยจับตัวจริงเลยนะครับวันนี้แบบเออได้มาลองจับแล้วนะครับก็เป็นนาฬิกาที่หน้าปัดเนี่ยมันจะเอียงขวาประมาณแบบนี้นะครับอันนี้คือชื่อรุ่นอะไรนะครับ
อ่า Aviation เอ เจ็ด ครับ
Aviation ก็คือเป็นเป็นตระกูลนักบินด้วยเหรอฮะ
เอเจ็ด ใช่ครับผม
อ๋อแล้วแบบนักบินเขาไม่มีปัญหาแล้วเวลาอ่านเอียงๆแบบนี้
อ๋อมันจะมันจะทำให้ใช้งานง่ายขึ้นเวลาเราขับเครื่องบินจริงๆครับ
อ๋อ อ๋อ
วิ่งอยู่ในความเร็วครับเราจะไม่ต้องเสียการทรงตัว
โอเค อ๋อโอเคพอพอผมผมพอนึกออกแล้วก็คือเวลาเราขึ้นข้อปั๊บเนี่ย ถ้าเกิดเป็นนักบินสมมติขับขับนู่นขับนี่อยู่ข้อมือก็จะแบบเอียงๆมาแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
เวลาอ่านก็คืออ่านได้เลยไม่ต้องแบบพลิกขึ้นมาดูว่ากี่โมงอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ้ยโอ้โหอันนี้ ไม่น่าเชื่อว่ามันมี story อยู่นะครับเป็นนาฬิกานักบินที่แบบสามารถขับได้อย่างง่ายแล้วก็อ่านค่าได้แบบไม่ต้องพลิกข้อมือขึ้นมาด้วยนะฮะ
ก็จะมาพร้อมกับ One Push Button นะครับก็จับเวลาได้ในปุ่มเดียว
โหถือว่า อ๋อนี่คือสามารถจับเวลาในปุ่มนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องมันต้องขึ้นลานก่อนมันต้องขึ้นลานก่อนแต่ก็เอาเป็นว่าคือปุ่มเนี้ยสามารถกดเพื่อจับเวลาได้ด้วยโดยที่แบบไม่ต้องมีปุ่มอะไรเหมือนแบบ
ใช่
chronograph อย่างอื่นเลยโอ้ถือว่าฟังก์ชันนี้แบบดีมากเลยนะฮะ
ใช่
คือพอรู้ story ว่าเป็นนาฬิกานักบินแล้วก็แบบเอียงเพื่อให้อ่านได้ง่ายเนี่ย โอ้น่าชื่นชมเหมือนกันนะตอนแรกก็คิดว่าแบบไม่ได้มี story อะไรขนาดนี้นะครับถือว่าโอเคมากเลยสายคุณภาพดีมากเลยนะฮะอันนี้แบบสายหนังแบบนิ่มมากนะครับอันนี้น่าจะหนังจระเข้แท้เหมือนกัน
เป็นหนังจระเข้แท้เหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ texture แบบดูดีแบบมากๆเลยนะฮะจริงๆมีสองสีด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมันมีอีกตู้หนึ่งนะครับที่ผมว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในตู้ที่ผมอยากได้หลายเรือนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากเรือนนี้ก่อนเลย เรือนนี้เนี่ยเป็นเรือนที่แบบต่างประเทศเพิ่งเปิดตัวกันมาเลยนะครับเป็นเรือนที่มีรีวิวออกมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้รีวิวนะฮะอันนี้ชื่อรุ่นอะไรนะครับ
Big Eye ครับตัวนี้ จะเป็นตัวใหม่ไทเทเนียมครับผม
Big Eye อ่าเป็นไทเทเนียมด้วยนะฮะอ่าพอจับจับดูเนี่ยสัมผัสได้เลยถึงความเบาที่เป็นไทเทเนียมนะฮะแล้วก็ ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมีการ gradient จากสีดำด้านนอกเนี่ยเข้ามาเป็นสีน้ำเงินด้านในนะฮะแล้วก็ที่บอกว่า Big Eye เนี่ยเพราะว่าวงนี้มันใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยมีการเรียกชื่อเลยว่าเป็นรุ่น Big Eye นะครับเพราะว่าวง chronograph ด้านในเนี่ยถ้าสังเกตดูไซส์มันจะใหญ่กว่าชาวบ้านนิดนึงนะฮะเหมือนแบบตาข้างหนึ่งโตใช่ไหมฮะข้างหนึ่งเล็กข้างล่างก็เป็นปากทำปากกลมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีสไตล์ที่แบบเท่มากนะฮะอันนี้คือเป็นไทเทเนียมทั้งตัวเรือนเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับผม แล้วแม้กระทั่ง buckle ก็จะเป็นไทเทเนียมเหมือนกัน
สัมผัส buckle เป็นไทเทเนียมด้วย
ครับผม
นะฮะก็ buckle อ๋อโอเค buckle เราจะเห็นเลยว่ามันมีมันมีแบบ texture ด้านๆแบบคล้ายๆกับพ่นทรายมาเป็นสไตล์ไทเทเนียมนะฮะส่วนตัวเรือนเนี่ยปกติแล้วต้องบอกงี้นะว่าไทเทเนียมเนี่ยมันจะแบบทำให้มันเงาหรือว่าขัดให้มันขึ้นลายแบบนี้ยากนะฮะคือต้องแบบตั้งใจทำประมาณนึงจริงๆเท่านั้นนะครับไทเทเนียมมันถึงจะเงาแล้วก็ดูดีได้แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยในแบรนด์นาฬิกาโดยส่วนมากนะฮะปกติแล้วนะถ้าเกิดเป็นไทเทเนียมเนี่ยเขาจะพยายามใช้เป็นผิวขัดด้านเป็นหลัก หรือว่าเป็นแบบพ่นทรายนะฮะแต่อันเนี้ยถือว่าเป็นการขัดที่แบบมีลายซาตินคล้ายๆกับ stainless steel มาด้วยนะฮะทำให้แบบดูดีมากนะครับแล้วก็ดูแบบเบาขึ้นเยอะเลย สายหนังก็ถือว่าโอเคมากนะคือจริงๆ Longines เนี่ยสายหนังเขาคุณภาพดีมากอยู่แล้วนะครับเวลาลูบๆมาเนี่ยโอ้โหฟินมากนะครับเพื่อนๆลองมาจับดูได้นะฮะน่าจะเป็นหนึ่งเรือนที่ใส่สบายมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองทาบดูนิดนึงนะครับ โอเคเลยนะครับคนข้อมือเล็กๆแบบผมเนี่ยถือว่ายังไม่ได้กางอะไรนะฮะถือว่าแบบไซส์กำลังใช้ได้เลย แล้วก็ความเบานี่คือรู้สึกได้เลยนะฮะว่าแบบน้ำหนักมันแบบไม่ได้เยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเรือนหนึ่งที่น่าสนใจมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวยังไง ฝากเก็บหน่อยนะครับแล้วก็อีกสองเรือนที่เป็นเรือนที่แนะนำเลยอะว่ามันเป็นเรือนที่หน้าตาดูดีมากจริงๆนะฮะก็คือสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตออกมาดูทั้งสองตัวได้ไหมฮะ อ่าเป็นตระกูล Heritage นะครับเป็น เรียกว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลที่แบบมีความแบบคลาสสิกด้วยมีความร่วมสมัยมีความแบบโอ้โหหน้าตาดูดีมีชาติตระกูลมากๆนะฮะหน้าปัดด้านนอกอ่ะมันจะมีความเด่นมากกว่าหน้าปัดด้านในหมายถึงเรื่องของขอบมันนะฮะเดี๋ยวผมเอาอีกเรือนให้ดูดีกว่ามันชัดกว่านะครับเดี๋ยวฝากเก็บเรือนนี้นิดนึงอย่างเรือนนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่าถ้าเกิดเรามองหน้าปัดนะฮะสายตาของเราเนี่ยมันจะโดนดึงโฟกัสไปที่ขอบดำๆด้านนอกแทนซึ่งด้านในเนี่ยมันก็จะ clean clean แบบนี้นะครับอันนี้แหละมันเป็นที่มาของการดีไซน์แบบมีเลเวลสองเลเวลของหน้าปัดด้านในซ้อนกันอยู่นะฮะซึ่งหน้าปัดแบบนี้มันก็จะทำให้ look ของมันเนี่ยดูมีความคลาสสิกมากนะแล้วก็ทำให้แบบเวลามองนาฬิกาเนี่ยมันจะแบบโฟกัสไปที่ตัวเลขจริงๆนะครับทำให้เวลาอ่านค่าเนี่ยอ่านได้ง่ายแน่นอนนะแล้วก็สไตล์แบบนี้หลายๆคนจะชอบเรียกว่าสไตล์ทักซิโดนะครับก็คือเหมือนแบบมีเส้นดำพาดนะฮะดูแบบเป็นชุดสูทเป็นชุดทักซิโดเต็มยศอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ดูดีมากเลยนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีวงที่แบบเป็นวงที่เอาไว้บอกเข็มวินาทีด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะเป็นเรือนหนึ่งที่ก็เล็งมานานมากแล้วเหมือนกันเรือนนี้นะครับถือว่าสวยงามสุดๆนะฮะเดี๋ยวลองแอบทาบขึ้นมาสักหน่อยนะฮะออกมาประมาณนี้เลยโอ้โหนะครับ ใช้ได้เลยนะอันนี้ มีโปรโมชั่นดีๆบ้างไหมฮะเรือนนี้ มีอยู่นะฮะโอเคนะครับเรือนนี้แบบสวยมากนะครับนึกภาพแบบใส่ไปกับพวกสูททักซิโดสีดำๆอ่ะแบบเต็มยศอะครับมีที่คาดเอวนะฮะข้างในสีขาวๆมีจีบๆหน่อยนะฮะแล้วก็เอาเรือนนี้ขึ้นข้อนะโอ้โห ผมว่าอย่างกับเนื้อคู่นะครับก็ถือว่าสวยงามมากจริงๆอีกเรือนหนึ่งนะฮะความบางนี่ก็บางใช้ได้เลยนะฮะขนาด case size กำลังพอดีด้วยนะครับ โอเคนะฮะอ่าเดี๋ยวฝากเก็บอีกนิดนึงเดี๋ยวขอเอาเรือนนี้มาให้ดูนิดนึงนะครับเป็น detail นิดหน่อยอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะมีความเป็น chronograph ด้วยมีวงด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะฮะก็สามารถกดจับเวลาได้นะครับมีปุ่มจับเวลาด้านด้านขวาแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยอันนี้จะมีความแบบ detail เยอะหน่อยนะฮะด้านนอกก็จะมีแบบพวกวงจับเวลาต่างๆนานาเนี่ยโผล่มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนละสไตล์กันเลยนะอันนั้นก็จะออกแนวแบบเดรสจัดๆนะฮะแต่อันเนี้ยจะมีความแบบกึ่งกึ่ง Sport กึ่งกึ่งวินเทจนิดนึงนะฮะผสมคลาสสิกด้วยอ่ะหลายหลากหลายแนวผสมกันมากๆเลยนะครับก็ลองดูได้นะฮะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับสายก็สิบเก้ามิลเหมือนกันเลย Longines นี่น่าจะชอบไซส์สายสิบเก้ามิลจริงๆนะฮะหลายๆเรือนเนี่ยสิบเก้าเลย นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ เรือนสุดท้ายระหว่างก่อนออกบูธแล้วนะครับก็จะเป็น Spirit Chronograph นะฮะก็เป็นเหมือนกับเรือนที่เราเคยรีวิวไปนะฮะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นสปิริตธรรมดานะครับหน้าน้ำเงินที่เราเคยรีวิวไปใน channel ของเรานะครับอันนี้ก็จะแบบเป็นหน้าขาวเนี่ยมันก็จะมี texture ขรุขระขรุขระนิดนึงนะครับก็ลองมาดูได้นะฮะอันนี้ไซส์ก็ดูใหญ่ๆดูตันๆลุยๆหน่อยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับที่ผมพามาชมบูธของทาง Longines นะครับใครที่สนใจรุ่นไหนนะฮะยังไงเนี่ยเพื่อนๆตามมาดูกันได้เลยที่บูธนะครับเพราะว่างานเนี่ยจะมีจัดตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเลยนะฮะแล้วก็ในงานเนี่ยผมได้ข่าวมาว่าโปรโมชั่นค่อนข้างจะดีด้วยนะฮะอย่างนาฬิกาทั่วไปเนี่ยโดยปกตินะครับจะมีส่วนลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยจะมีส่วนลดร่วมกับโปรโมชั่นบัตรเครดิตด้วยนะฮะและแถมไม่พอนะฮะยังมีการแบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจเรือนไหนเนี่ยลองมาถามพี่ๆพนักงานที่บูธนี้ได้เลยนะครับลองมาสอบถามกันดูก่อนได้นะครับยังไงเนี่ยคลิปต่อๆไปอาจจะมีการพาเพื่อนๆไปชมอะไรแบบนี้อีกนะครับถ้าเกิดชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนนะครับ